กราบสวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง Max Puttipong เช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปวันนี้เราอยู่บนขบวน รถด่วนนะครับในตำนานเลยก็ว่าได้ของสายเหนือนะฮะก็เป็นขบวนรถด่วนที่ ห้าสิบเอ็ด ต้นทางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสถานีเชียงใหม่นะครับ อาเช้านี้เราอยู่กันที่สถานีอุตรดิตถ์นะฮะเพิ่งมาถึง ก็เวลาอยู่ประมาณ หกนาฬิกา สองนาทีประมาณนี้นะฮะ รถจักรทำขบวนในวันนี้นะครับผม เป็นอุลตร้าแมนนะฮะหมายเลข ห้าสองสองห้า นะครับผมเป็น คิว สี่ นะฮะ รถจักรคันนี้มาจากประเทศจีนนั่นเองนะครับ อ่ะตอนนี้รถก็ได้อยู่เทียบชานชาลาที่อุตรดิตถ์แล้วนะฮะทุกท่าน ก็มีทางวินขนส่งรถต่างๆมาคอยรับผู้โดยสารกันถึงชานชาลาเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับผมมีทางเจ้าหน้าที่ในสถานี คอยช่วยเหลือผู้โดยสารนะครับผมยกของลงจาก รถนะฮะก็ถือว่าเป็นภาพความประทับใจอย่างหนึ่งนะฮะที่เห็นแบบ อ่าเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ให้บริการเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
หกนาฬิกาหกนาทีนะครับผมออกจากอุตรดิตถ์ตรงเวลามาก
การมาเชียงใหม่ครั้งนี้นะฮะไม่ได้นั่งขบวน ห้าสิบเอ็ด มาประมาณ สอง ปีแล้วนะครับสำหรับตัวผมเอง ปกติก็จะนั่งขบวนนี้ซะส่วนใหญ่เพราะว่า จะได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศในช่วงเช้าของสายเหนืออย่างเต็มที่นั่นเอง ก็ครั้งก่อนที่มา ตอน แปด เดือนที่แล้วก็นั่งมาเป็นขบวน สิบสาม นะฮะ ก็ช่วงนี้มาถึงช่วงนี้มืดนะยังมืดอยู่ยังไม่สว่าง ก็จะได้ไปสว่างแถวๆช่วงลำปางเลยไม่ได้เก็บบรรยากาศช่วงนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะ ในวันที่นั่งนะครับผมวันนี้ที่ผมนั่ง ขบวนรถ ไม่ล่าช้านะฮะคือมาถึงก่อนเวลาด้วยซ้ำ แต่ขบวนรถก็ต้องถูกปล่อยออกตามเวลา ทุกครั้งนะฮะทุกสถานีนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าจอดที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์นะฮะ ซึ่ง ไม่ห่างจากตัวเมืองอุตรดิตถ์มากนะครับผมแป๊บเดียวก็มาถึงแล้วนะฮะ ก็เราจะมาจอดรอเวลาที่ศิลาอาสน์อีกเช่นเคย นะครับผมประมาณสิบนาที ในตอนนี้นะครับผม การรถไฟก็ได้เปิดวิ่งเส้นทางศิลาอาสน์ไปถึงสวรรคโลก แล้วนะฮะคือกลับมาเปิด ขบวนรถไฟวิ่งแล้วนะเป็นขบวนรถท้องถิ่นนะทุกคน ถ้าใครเดินทางอยากไปเส้นสายของอาสวรรคโลกนะฮะก็ มารอขึ้นรถ ได้ฮะที่ศิลาอาสน์ในช่วงประมาณสิบโมงกว่าๆนะฮะโดยประมาณ เดิมทีนะครับผม ในรถจักรรุ่นเก่าๆนะฮะเวลาเรามาถึงศิลาอาสน์เนี่ยเราก็จะมีพักเติมนงเติมน้ำเติมน้ำมงน้ำมันนะครับผม เพื่อที่จะเดินต่อขึ้นเหนือไปอีกนะครับในตอนนั้น ซึ่งตอนนี้ได้รถจักรรุ่นใหม่มาแล้วเราก็ ทำเวลาได้ดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับผมสามารถเติมถังเดียวถึงเชียงใหม่ ได้เลยนะฮะก็ถือว่าลดเวลาลงไปเยอะเลยนะครับในการให้บริการต่างๆนั่นเอง รอมาถึงศิลาอาสน์นะฮะพ่อค้าแม่ค้าขึ้นมาขายของกันละ
กาแฟร้อนนะคะ
อ่าผมลืมบอกทุกคนไปนะครับว่าขบวนที่ห้าสิบเอ็ดในตอนนี้ ยังไม่มีตู้เสบียงนะครับผมหรือวันที่ผมนั่งไปไม่มีตู้เสบียงพ่วงไปก็ไม่รู้นะฮะ แต่ที่เห็นล่าสุดนะครับผมถ้าเป็นในชั้นรถด่วนพิเศษอย่างขบวนสิบสามเนี่ย ก็จะมีนะครับผม ส่วนขบวนที่ห้าสิบเอ็ดเนี่ยที่ผมนั่งเนี่ยไม่มีตู้เสบียงนะครับผมจึงจำเป็นต้องซื้อกาแฟจากป้าเขานะครับผม ก็นะอย่างว่าแหละคือเรานึกว่ามีนะฮะเราเข้าใจว่ามีมาโดยตลอด ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับผมที่สอบถามมาทางเพจ Facebook นะครับว่า ถ้าจะนั่งรถไฟไปเชียงใหม่กับขบวนห้าสิบเอ็ดนี้ เราควรนั่งฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาดีนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยสำหรับตัวผมนะ ผมมันชอบทั้งสองฝั่งเลยอะ ผมไม่รู้ดิคืออย่างว่าเนาะเรารีแลกซ์ในการถ่ายภาพแต่ละมุมมาให้ทุกคนได้รับชมได้แทบจะครบถ้วนอะมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้มีติดขัดอะไรนะฮะ ส่วนในมุมมองของผู้โดยสาร เรา ไม่รู้เหมือนกันว่าชอบนั่งซ้ายมือหรือขวามือนะครับ ในเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะว่า แนะนำดูว่า ซ้าย ดียังไงเราจะได้เห็นวิวอะไร ส่วนขวามือเนี่ย เราจะได้เห็นอะไรนะฮะ แต่แน่ๆนะครับ ขวามือเนี่ยถ้าเรานั่งเนี่ย ในช่วงแก่งหลวงเนี่ยเราจะได้เห็นวิวรถไฟวิ่งเลียบแก่งไปนะฮะ ส่วนขวา หรอ ก็เยอะนะผมว่านะ เพราะว่ารถไฟเอ่อมันรถไฟขึ้นเหนือเนี่ย มันวิ่งแบบเลื้อยเป็นงูอ่ะ มันคดเคี้ยวตลอดทาง เราจะสามารถถ่ายวิวแบบเนี้ย ที่ผมถ่ายเนี่ย ได้แทบตลอดทางเลยนะฮะ อ่ะตอนนี้ขบวนรถนะครับผมก็กำลังจะวิ่งผ่านที่ อ่าสถานีรถไฟบ้านด่านนะครับ หรือบ้านด่านนาขามนะฮะ จังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะฮะ ก็เราจะเห็นวิว ทุ่งหญ้าเขียวขจีอย่างนี้ตลอดเส้นทางนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวจัดๆเนี่ยเราจะเห็นหมอกหนาด้วย ช่วงนี้เราก็เห็นหมอกจางๆไกลๆนะฮะ อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับผม อากาศไม่ค่อยร้อนช่วงเช้านี้แบบ ก็ไม่ได้เย็นมากแต่ก็ถือว่า สบายๆอยู่นะครับผม สบายๆ ก็นี่แหละครับผม ข้อดีของรถไฟชั้นสามนะฮะ เราจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศค่อนข้างเต็มที่เลยนะฮะ แต่มันก็มีผลเสียตามมาแหละครับผม แน่นอนว่า กลิ่นไหม้กลิ่นเบรกรถไฟเนี่ยจะติดตัวเรามาด้วยเลยนะฮะ แล้วก็อาจจะมีการเหนียวเนื้อหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรถึงปลายทางเราก็อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายกันต่อได้นะฮะ ก็โค้งสวยๆกับบรรยากาศดีๆนะฮะที่สายเหนือ ตอนนี้เรากำลังจะวิ่งผ่านหลักกิโลเมตรที่ห้าร้อยหนึ่งนะฮะ มุ่งหน้าขึ้นเหนือเชียงใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะพาชมในช่วง อุตรดิตถ์ถึงสถานีเด่นชัยกันนะฮะ ส่วนหลังจากนั้นค่อยไปต่อกันใน อี พี ถัดไปกันนะทุกคนนะ ก็แน่นอนนะครับผม เสน่ห์ของรถไฟสายเหนือก็จะอยู่ในช่วงนี้แหละฮะ ช่วงขึ้นเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลัดเลาะ นะครับผมเลื้อยเป็นงูเลยนะฮะ สิ่งที่เราจะได้มาคือ บรรยากาศ ดีๆที่เราจะเห็นผ่านหน้าต่างของ รถไฟนั่นเองนะครับ อ่า บรรยากาศภูมิประเทศ ภูมิปัญญาชาวบ้าน ชุมชนและท้องถิ่น นั้นๆนะฮะ ก็ถือว่ามันคุ้มค่ามากนะครับผมสำหรับผมเอง อ่า ค่าโดยสารเราพูดถึงค่าโดยสารกันบ้าง อ่า ถ้าเป็นชั้นสามนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะฮะ ชั้นสามจาก กรุงเทพอภิวัฒน์ถึงเชียงใหม่นะครับ ถ้าชั้นสองเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด บาทนะ เป็นชั้นสองนั่งปรับเบาะพัดลมนั่นเอง ตอนนี้นะครับรถไฟวิ่งอยู่ในเขตของบ้านห้วยกังนะฮะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเอง ก็ยังไม่หลุดจากอุตรดิตถ์นะครับผมก็ ชมบรรยากาศกันยาวๆนะฮะ จะสังเกตเห็นได้ว่ารถไฟมีมีความรู้สึกเหมือนจะขึ้นเนินเล็กๆน้อยๆนะฮะ มี เหมือนกับกำลังที่รถไฟจะไต่ขึ้นเนินเขานั่นเองนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ หกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับผม ถ้ามองไกลๆเรายังจะเห็นหมอกจางๆอยู่นะฮะที่ปกคลุมอยู่บริเวณภูเขาอยู่เลยนะฮะ ก็ถือบ่งบอกได้เลยว่าบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับ มีชาวบ้านโบกมือให้รถไฟแล้วก็รถไฟโบกมือกลับเนี่ย ซึ่งโอ้โหมันคือแบบ เป็นภาพช็อตที่แบบไม่คิดว่าจะเจอนะฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับผมชุมชนแถวนี้คงจะแบบ ผูกพันกับรถไฟค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่า เรายังมีขบวนรถไฟท้องถิ่นนะที่วิ่งจอดตามหมู่บ้านต่างๆ จนถึงเชียงใหม่เลยนะครับ ก็ ยังมีขบวน สี่ศูนย์เจ็ด และ สี่ศูนย์แปด ที่ต้นทาง นครสวรรค์เชียงใหม่ เชียงใหม่นครสวรรค์เนี่ยวิ่งทุกวันนะครับผม เป็นรถดีเซลรางชั้นสาม ก็คอยจอดตามหมู่บ้านต่างๆให้ ประชาชนได้อาศัยเดินทางนะฮะในระยะใกล้ๆนั่นเอง ตอนนี้รถไฟกำลังวิ่งผ่านบ้านปางต้นผึ้งนะฮะ จังหวัดอุตรดิตถ์หรือสถานีรถไฟปางต้นผึ้งนั่นเองนะฮะ ก็แน่นอนว่าที่นี่เราจะเห็น สะพานรถไฟกลับหัวด้วยนะครับผม ซึ่ง ในสมัยนั้นนะฮะก็ได้โดน อ่า ระเบิดนะครับผม เส้นทางในสายนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ ในตอนสมัยสงครามโลกเลยทีเดียวนะครับ ก็แน่นอนว่าจุดแถวนี้นะฮะ ซึ่ง อ่าหลายๆคนของที่ชื่นชอบรถไฟเนี่ยก็ได้มาถ่ายทำกันเยอะมาก กับสะพานเหล็กที่กลับหัวเหมือนกับ มันทำให้แบบเหมือนเป็นที่เดียวในประเทศไทยด้วยนะฮะที่มีสะพานรูปแบบนี้นะครับ อ่าตอนนี้ขบวนรถกำลังจะวิ่งผ่านสถานี ปางต้นผึ้งนั่นเองนะครับ ซึ่ง ปางต้นผึ้งเนี่ยอยู่ที่ตำบลบ้านด่านนาขามนะฮะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะฮะหรือจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเอง ก็มีแหล่งท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีอุโมงค์อุโมงค์รถไฟ ปางตูบขอบนะฮะซึ่งเป็นอุโมงค์ อ่าสายแรกของเส้นทางสายเหนือเลยก็ว่าได้เพราะว่า มันต้องผ่านอุโมงค์นี้ก่อนแล้วก็ ผ่านอุโมงค์ต่อๆไปจนถึงขุนตานนะฮะ ก็เดี๋ยวจะชี้จุดสะพานกลับหัวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน ไอ้สะพานที่กลับที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ อ่า ยังไม่ใช่นะครับผม มันจะมีทั้งหมด อ่า ตรงนี้ สาม สะพานติดกันเลยนะฮะ ที่สะพานข้ามทางรถไฟเป็นทางยกระดับแบบนี้นะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นถนนนะครับผม ที่ชาวบ้านเขาใช้ อ่า สัญจรกันในการ อ่า อยู่อาศัยในเขตพื้นที่นี้นะครับ ขบวนรถไฟก็ไม่ได้ทำความเร็วมากนะฮะ ก็ค่อยๆไปนะครับ เวลาวิ่งผ่าน อ่า ทางสะพานทางข้ามนะครับ อ่า เนี่ย เนี่ย โค้งตรงนี้นะครับทุกคน เรากำลังจะผ่าน อ่า สะพานเหล็กกลับหัวนะฮะ แห่งเดียวของประเทศไทยเลยนะฮะ ที่มี นี่นะฮะ ตรงนี้ฮะ จุดอันซีน เราจะเห็นว่าเป็นเหล็กดำยาวเลยนะฮะ ส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยมาถ่ายรถไฟตรงจุดนี้นะฮะ ก็มีทางกลุ่มคนรักรถไฟดีเซลรางนะฮะ เขาก็จัดจัดทริปเพื่อที่จะมา อ่า มาถ่ายวิวถ่ายภาพสวยๆตรงสะพานรถไฟกลับหัวตรงนี้ เป็นประจำทุกๆปีนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสว่างที่จะได้ร่วมทริปมาสักทีนะฮะ กับทริปตรงนี้ ซึ่งมันคงจะแบบสุดๆเลย เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นป่ามีเขาอะทุกคนนึกออกไหม คือสภาพแบบ เฮ้ย ธรรมชาติล้วนๆนะ อะไรแบบเนี้ย อ่า ช่วงนี้นะครับผม รถไฟก็จะไต่ขึ้นเนินเขานะฮะ เราจะเห็นได้ชัดเลยจากภาพ ซึ่งก็ไม่ได้ตั้งกล้องเอียงหรืออะไรนะทุกคน แต่มันเป็นพื้นที่ไต่ระดับของรถไฟนะครับ ซึ่งโค้งเข้าป่าเข้าเขาเนี่ยคือมัน ผม ผมชอบมุมแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าทุกคนชอบแบบเดียวกันหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวสักพักนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเห็นอุโมงค์แรกนะครับของ ของสายเหนือเลยนะฮะ เป็นอุโมงค์ปางตูบผอบนะฮะ ซึ่งก็เป็นอุโมงค์ที่มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะฮะ ไม่ได้ยาวมากนะครับ เพราะว่ามันเขามันลูกน้อยเนาะ มันก็เลยไม่ยาว อ่า นี่แหละฮะ เดี๋ยวขวามือนะครับผม โค้งเข้าทางขวาเราก็จะเห็นอุโมงค์เลย ซึ่งอุโมงค์สายเหนือเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ สีแบบนี้เลย ถ้าใครไม่สังเกตหรือไม่รู้เนี่ยมองไกลๆนึกว่าขุนตาล เพราะว่าคนไปถ่ายรูปที่ขุนตาลเยอะมากนะครับ จนแบบมันมีอุโมงค์แบบเนี้ยอีก สองสาม อุโมงค์เลยนะฮะ อุโมงค์ปางตูบผอบนะครับผมก็สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสองนะฮะ อ่ะ ก็ในช่วงแรกๆในการเปิดเส้นทางสายเหนือเลยก็ว่าได้นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นอุโมงค์สั้นๆไม่ได้ยาวมากแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนั่นเอง ก็นะฮะ ก็ถือว่าอยู่ตอนนี้ระดับอยู่บนเขาแล้วนะทุกคนนะ รถไฟวิ่งอยู่บนเขาแล้วนะฮะ เราเพิ่งผ่านหลักกิโลเมตรที่ ห้าร้อยสิบสี่ มานะครับ ก็การเดินทางจาก ช่วงแรกๆมาตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ ประมาณ สิบสาม กิโล สิบสี่ กิโลนะฮะ จากจุดที่เริ่มถ่ายคลิปนี้มา เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับผมหมอกต่ำมาก ซึ่งบอกบ่งบอกได้เลยว่าเราอยู่บนเขาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมก็พยายามเก็บมุม รถไฟโค้งสวยๆมาฝากกันให้เต็มอิ่มกันไปเลยก็ว่าได้ ถ้าใครเป็นสายชอบดูหัวรถจักร แล้วก็หางนะฮะประมาณนี้ ในวันที่ผมมานะครับ ก็ถือว่าผู้โดยสารก็ ไม่ค่อยเยอะนะฮะ ก็ยังมีที่ว่างอยู่ไม่หนาแน่นนะครับ แต่แน่นอนว่าตู้นอนเต็มชั้นสองก็เต็มนะครับ ถ้าใครจะเดินทางขึ้นเหนือหรือเดินทางในช่วงเทศกาลหรือวันหยุดยาวๆเนี่ย แนะนำให้จองล่วงหน้ากันเลยนะครับผม จองล่วงหน้าได้ สามสิบ วันก่อนวันเดินทาง ไม่ว่าจะจองที่แอป D-Ticket ของการรถไฟไทยหรือจะจองที่สถานีรถไฟ ทั่วประเทศนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วสถานีย่อยๆเนี่ย จะจองได้ถึงช่วง สี่โมงครึ่งเท่านั้น เขาก็จะตัดยอดส่ง ไปจองได้อีกทีก็ แปดโมงครึ่งของอีกวันเลยนะฮะ เราก็เพิ่งผ่านหลักกิโลเมตรที่ ห้าร้อยสิบห้า มานะครับ ก็เดินทางกันต่อนะฮะ ชมวิวรับบรรยากาศกัน ยาวๆกันเลยทีเดียว อ่าก็อีกสักพักนะฮะครับขบวนรถไฟก็จะรอดที่อุโมงค์เขาพลึงนะฮะ ที่ อ่าตำบลบ้านไร่นะครับผม เด่นชัยจังหวัดแพร่นะฮะ อุโมงค์นี้มีความยาวอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง เมตรเศษๆนะครับ อ่ะ ก็ถูกสร้างขึ้นมาในปี สองสี่ห้าสาม นะครับ ก็ตามหลังอุโมงค์ปางตูบขอมา หนึ่ง ปีนั่นเอง พอลอดอุโมงค์มานะครับผม ขบวนรถไฟก็จะผ่านหลักกิโลเมตรที่ ห้าร้อยสิบเจ็ด นะฮะ เพื่อที่จะเข้าถึงสถานีเด่นชัยอีกทีนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ให้เพื่อนๆได้รับชม เสียงรถไฟ เสียงล้อรถไฟกระทบราง เสียงเบียดรางนะฮะ กันเพลินๆกันไปก่อนนะฮะ จะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้รถไฟก็ผ่านหลักกิโลเมตรที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็อยู่กันในช่วง อ่า แถวๆห้วยไร่นะฮะ วัดห้วยไร่จะอยู่ทางขวามือของ ของเรานั่นเอง ซึ่งรางที่เห็นนี้จะเป็น อ่า รางสับเปลี่ยนของย่านสถานีนะครับ ที่เวลารถมาเข้ามาจอดก็จะสามารถมาจอดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านห้วยไร่นะฮะ ตอนนี้อยู่ในเขตเด่นชัยแล้วนะครับทุกคน เข้าอยู่ในเขตเด่นชัยแล้วนะฮะ ก็มีหลายคนนะ สอบถามเหมือนกันว่า อ่า แพร่มีรถไฟด้วยหรือ นะฮะ จริงๆแล้วแพร่มีรถไฟเข้าที่เด่นชัยนี่แหละฮะ ก็ที่เหลือก็สามารถต่อรถเข้าตัวเมืองกันอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าในอนาคตนะฮะ รถไฟอีกสายหนึ่งของสายเหนือเนี่ย ที่กำลังจะสร้างกันอยู่เนี่ย เป็นรถไฟทางคู่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของเนี่ย ก็จะเป็นอีกเส้นหนึ่งที่วิ่งแตกแขนงขึ้นไปถึงเชียงรายนะฮะ มันแน่นอนแหละครับผม ถ้ามีรถไฟสายใหม่ขึ้นมา มันก็จะครอบคลุมการเดินทางของระบบรางในประเทศไทยเรามากยิ่งขึ้นเหมือนกัน เหมือนกับเส้น อ่า บ้านไผ่ขอนแก่นเนี่ย เส้นมุกดาหารเข้าทางนครพนมเนี่ย นั่นก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันของพี่น้องชาวอีสานเหมือนกันนะฮะ ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เป็นไร่เกตดาวนะครับผม ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ตอนที่ผมนั่งขบวน สี่ศูนย์เจ็ด มาเชียงใหม่เนี่ย เขาจอดนะครับผมที่ป้ายนี้ แสดงว่ามีประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เนี่ย โดยสารอยู่นะครับผม รถไฟท้องถิ่น ซึ่งมันก็อย่างว่าเนาะ อยู่บนเขา รถไฟก็วิ่งเข้าถึงเนี่ย เออ นั่นเป็นครั้งหนึ่งที่ผมนั่งในช่วงตอนปีใหม่นะฮะ คือจอด โอ้โห จอดถล่มทลายเลย ออก ออกจากนครสวรรค์เนี่ยตอนตีห้าครึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิด ไปถึง เชียงใหม่เนี่ยตอนประมาณบ่ายสองได้นะทุกคนนะ ก็ลองคำนวณกันดูว่ากี่ชั่วโมง เก็บบรรยากาศเต็มที่เลยอันนั้นน่ะ ยิ่งช่วงหน้าร้อนด้วยนะ โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึง ก็นั่งรถไฟกันมาพักใหญ่ๆนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่าข้างทางเนี่ย มันจะมี ป้ายสัญญาณบอกอยู่ว่า วอแหวนบ้างละ สี่สิบ บ้างละ ห้าสิบ บ้างละ อ่า มีรูปรถไฟไต่ขึ้นเนินลงเนินบ้าง อ่า ป้ายพวกนี้ก็จะเป็นสัญญาณบอกเกี่ยวกับ อ่า ให้กับ อ่า พนักงานรถไฟ คนขับรถไฟเนี่ย ใน ในผ่านเขตนั้นๆเนี่ย ต้องทำตามกำหนดนู่นนี่นั่นนะ เพื่อความปลอดภัยต่างๆนะครับ ถ้าเป็นวอแหวนเนี่ย เขาจะให้พคลเนี่ยเปิดบูดเตือน ทุกครั้งเวลารถไฟวิ่งผ่านจุดจุดนั้น นะ เพราะว่าเขาสำรวจแล้วว่าในเขตนั้นนะอาจจะมี ประชาชนอาศัยอยู่เยอะนะครับ อ่า อย่างป้ายสีเหลืองนู่นนี่นั่นก็เป็นป้ายเตือนนะฮะ หลายสิ่งหลายอย่างเราต้องเคารพกฎเคารพป้าย บางเส้นทางเนี่ยกำหนดวิ่งไม่เกิน สี่สิบ ไม่เกิน ห้าสิบ เนี่ย เราก็เกินไม่ได้นะฮะ แล้วก็เป็นพวกรถดีเซลราง ก็จะสามารถทำความเร็วได้มากกว่านี้หน่อยหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะ
ท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Dechang Station. Please check your belongings before leaving the train.